สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เราเรียนกันผ่านวิดีโอ เมื่อนักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์โรงเรียนพิทยพัฒน์ศึกษาแล้ว นักเรียนก็กดเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณ นักเรียนกดลงทะเบียนก่อนเลยนะคะ เพื่อป้องกันการลืม เมื่อนักเรียนลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเข้าสู่ตารางเรียนวิทยาการคำนวณเลยค่ะ ครูแปะลิงก์เว็บไซต์ code.org ไว้ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนแค่เอานิ้วมือไปกดคลิกได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนกดคลิกแล้วนะคะ จะเป็นภาษาไทย หากของใครเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนเลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ ภาษาไทยปุ่มจะย้ายมาอยู่ด้านซ้ายมือ แต่เมื่อไหร่ที่ของนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สังเกตด้านขวามือของตัวเอง คลิกตรงสามเหลี่ยมขีดเล็กๆนะคะ ก็จะมีภาษาให้นักเรียนเลือก ลองดูนะคะ code.org เป็นเว็บไซต์ที่ฝึกในการเขียนบล็อก เขียน coding ที่ใช้กันทั่วโลกนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกเป็นภาษาที่ต้องการแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบน จะเห็นคำว่ารายการหลักสูตร นักเรียนคลิกเข้าไปในรายการหลักสูตรเลยค่ะสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนอยากจะเล่น Minecraft ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน แต่ครูอยากให้นักเรียนฝึกพื้นฐานด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ก่อน กดคอร์สที่ 1 เลยค่ะ คอร์สที่ 1 จะมีให้เลือกนะคะ ตั้งแต่ด่านที่ 1 คลิกเข้าไปนะคะ ด่านจิ๊กซอว์ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ทำให้ครบทุกด่านนะคะ เพราะสัปดาห์หน้าครูดุมมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำด้วยว่าแต่ละด่านนักเรียนใช้วิธีการคิดการแก้ปัญหาอย่างไร ไม่ข้ามด่านนะคะ เดี๋ยวจะพลาดการทำแบบทดสอบ หากนักเรียนว่างนะคะ เบื่อหรือคลายเครียดเข้าเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ครูดูไม่มีการบ้านใดๆให้นักเรียนทั้งสิ้น แค่นักเรียนฝึกเล่นเกม ฝึกคิด ฝึกการแก้ปัญหา ผ่าน code.org นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ